สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอทุกผู้ทุกคนครับเมื่อนี้น้องเอมากิน ปลาหมึกครับผม หนวดปลาหมึกครับพี่น้องหนวดปลาหมึกครับเป็นแปะซะนะครับ กินกับขนมจีน อบแห้งน้องเอมาแล้วคือเก่าครับผม ขนมจีนอบแห้งสีเขียวนะครับ วันนี้เหนียวนุ่มลวกๆมาหอนๆใหม่ๆเลยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า มาจ้ะมาจ้า อืมซิมผักก่อน ชิมน้ำจิ้มก่อนนะจ๊ะ อืม แซ่บ หนวดปลาหมึกจ้ะ มานะครับพี่ๆทุกคน อืม แซ่บพี่น้อง ปลาคือแซ่บแถว ยั่วๆจ้ะใส่ขนมจีนไปแล้ว อืม คนกินอกแห้งครับ อืม มาครับพี่น้อง แซ่บ พันเมี่ยงแปะซะ อืม อืม หนวดปลาหมึกจะยั่วจ้า หอมจีนออกแห้งจ้า ลืมบอก นับถอยหลังนะคะ นับถอยหลังพี่สาวสุดที่รักของน้องเอ จะมาอีสานนะครับผม พี่สาวพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยนะครับ นั่นเองนะครับ ประมาณ ประมาณยี่สิบนะครับ พี่แก้วจะมาร้อยเอ็ดนะครับ น้องเอก็จะไป ลงร้อยเอ็ดนะครับ แต่ว่าน้องเอจะขับรถไปฮับเพิ่น เพราะตอนนี้น้องเออยู่อุดร น้องเอก็จะไปร้อยเอ็ดนะครับ ไปรับพี่แก้วอยู่ที่สนามบินร้อยเอ็ดนะครับ Welcome to อีสาน my sister ดีใจครับ พอดีพี่แก้วเพิ่นมาบ้านนะครับ ก็เลยว่า น้องเอเราจะไป ต้อนรับ พี่สาวกลับสู่อีสานบ้านเฮานะครับ ก็สิเฮ็ดกิจกรรมอิหยังกะทะเบิ่งนะครับ พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ตั้งใจจะมาเฮ็ด เฮ็ดบุญหลายๆอย่างสินะครับ อาจจะ มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับหรืออาจจะไป เยี่ยม หลายๆช่องนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้รู้ว่า ไปช่องใดแน่นะฮะก็รอติดตามเบิ่งนะครับผมก็เดี๋ยวให้พี่สาวมา เดี๋ยวจะอัดวิดีโอมาให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เอาเอาตั้งแต่ลงลงเครื่องเลยนะครับ <laughs> ก็ดีใจพี่น้อง ดีใจครับที่เพิ่น ที่เพิ่นมาแล้วก็ยังคิดฮอดน้องเอจั่งซี้นะครับ ให้น้องเอไปเป็นหมู่จั่งซี้นะครับ ความฮักความแพงกัน ก็เก็บเอาความรู้สึกดีๆที่มีให้กันมันเก็บไว้ มันเบิ่งบ่ยากหรอกครับ ผู้ใด จริงใจบ่จริงใจนะครับ มันดูกันนานๆครับของแบบนี้บ่แม่นว่า เพิ่งรู้จักกัน จั่งซี้นะครับ น้องเอกับพี่แก้วก็ ว่ามันจะปีหนึ่งแล้วบ่ นะครับ ก็ ดูแลกันไปครับ มีความรัก มีความห่วงใย มีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน เมื่อกี้เพิ่นก็ สั่งขนมเส้นเอลงให้ บอกกุ้งนะครับ ก็เรียกมาอีสานมาสั่น จะมาอะไร มาเพื่ออะไร เดี๋ยวค่อยฟังจากปากแก้วเองนะครับ อืม แซ่บไหมครับ น้องเอกแห้งมากกินผัก พี่น้อง ขนมเส้นนี่กินได้ตลอด เพราะว่าอยู่นี่ ลวกกินได้เลย แล้วเก็บไว้ได้โดนพร้อมพี่น้อง อันนี้น้องเอลวกมาเครื่องเดียวเลยครับห่อหนึ่ง ลวกมาเครื่องเดียว เก็บไว้นำ ผู้ใดอยากสั่งก็สั่งเข้ามาเด้อครับ อุดหนุนกันแน่ ขอบคุณพี่ๆหลายคนครับที่สนับสนุนนะครับ ด้วยดีเสมอมา อืม ครับ นะครับมือนี้เราบอกข่าวดีซื้อว่าพี่สาวจะมานะครับ เอื้อฮักเอื้อแพ้น้องเอจะมา พี่สาวสุดที่รักของน้องเอนะครับ พี่แก้วเดี๋ยววันไม่รู้จะมา จะมาที่จริงที่แรกจะมาลงอุดรแล้วครับน้องเอแล้วว่าจะไปลงรอยเอ็ดเลย เดี๋ยวน้องเอจะไปฮับญี่ปุ่นแล้วก็ค่อยตะเวนทั่วอีสาน ทำบุญ กันนะครับผม เพราะว่าน้องเอจะไปร้อยเอ็ดอยู่ก็เลยว่าให้ไปลงพุ่นดีกว่าไม่ค่อยบริเพิ่นจะบริขี่ กลับไปกลับมาสินะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวค่อย อ้อมเอา ครับ จังไหนก็เดี๋ยวมารอติดตามนะครับว่าพี่แก้วมาทำอะไรแล้วก็ มาเที่ยวสนุกสนานแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมเดี๋ยวน้องเอไปก่อนนะครับอิ่มแห้ง แล้วตอนนี้ก็จะเก็บไปกินตอนแรกอีกนะครับผมขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ฮักแพงขอบคุณที่เบิ่งแย่งกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมน้องเอไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย